อ๋ออ๋อ อืมโอ้ยเสดยเจ้า อืม ชีวิตช่วงนี้หรูคัก หรูตนเจ้าของ คักบอทีนี้ สดน้ำห่อนๆจักน้อยเนาะ เย้ มีความสุขเนาะ <laughs> เสดยอย่างเจ๊ เนียงเอ้ยเนียงเสดย ไหนถือช้อนยัง โอ้หวีอืมอ๋อหวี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 
เออทั้งช้อนทั้งหวี
เออ
<laughs> แล้ว
เออเออ
ทั้งช้อนทั้งหวีดิเอม
เออคักคักคักเนาะโอ้แซ่บแซ่บสุกี้สุกี้ นี
เทเลยไงหรือ่ว่าจะแยกถ้วยไหม
เทเลยเออคักบอที่นี่แซ่บแซ่บครับผมสวัสดีครับ
ใส่เยอะมันจะอร่อย
คักเนาะยังนี่ อะไรเนี่ย สุกี้เหรอ ป๊าด แซ่บๆครับผม เอฟ ซี ทุกคน วันนี้ได้กินสุกี้เนาะเขาทำแบบนี้กันบ่ เขาทำแบบนี้เนาะ ตามครับผม เดี๋ยว สุกก่อน นี่ก็สุกแล้วแหละเนาะ ลวกๆก็สุกแล้วขอให้เนื้อหมูมันสุกก็พอ สวัสดีครับ สวัสดียังเจ๊น้องเสียนตัน แซ่บบ่ยาย เยอะเถอะ คักเนาะ เส้น เยอะ ช้อนช้อนใช้ช้อนช้อนส้อมเป็นด้วยนะยาย <laughs> วับลวดตา <laughs> ลวดตา เออกินเจ อะไรเนี่ย ทำอะไรกันทำอะไรกัน
นี่ เอาเป่าเป่าเป่า
วันเกิดย้อนหลัง
โอเค ขอบคุณครับ
วันเกิดย้อนหลังครับ
เทียนหาเทียนซื้อเทียนไม่ได้เอาเทียนเทียนจำเป็น
เทียนจำเป็น
เทียนจำเป็นได้
เทียน
เอาเทียน
จำเป็น เออ
เทียนจำเป็น
เดี๋ยว ก็เคยสักเจ้า ให้ยาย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 เขาไอ้นี่ให้
เป็นไปได้ยังไง ลุงมัดไปแล้วเมื่อกี้
ยาย
มัดแขนไปแล้ว
ไม่มันไปแล้ว
มัดอีกล็อกสอง มัดอีกดิ นั่น วันเกิดย้อนหลังครับหลานวายุ
ครอบครัวบริบูรณ์
ยี่สิบ ผ่านมาสามวันแล้ว ไม่มีเวลาไง ไม่มีเวลา
รอกินเค้ก
เออลุงอยากกินให้หมดเลย ลุงจะกินให้หมดเลย
ไม่ไม่ให้
กินละสี่คน
ลุงจะกินให้หมดเลย อืมบันเปิ้ลอีกแล้วอ่ะ เป็ดยุงจีล้อ
เร็วค่ะเร็วค่ะเร็ว
วันเกิดย้อนหลังครับ เกิดวันที่สิบเจ็ด เนี่ยวันที่ยี่สิบแล้วไม่มีเวลาว่าง ไม่มีเวลาจัดวันเกิดวันเกิดก็วันเกิดคนจนครับ วันเกิดคนจน
วันเกิดฉัน
ไม่มีใครสนใครแหละ
ตอนแรกอะ ฉันไม่รู้ แล้วทำไมเองไม่บอกฉันแล้วตั้งแต่แรกอะถ้าไม่บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ บอก
นี่นี่อยู่นี่ของตัวเอง เอาไปเอาไปให้ลุงไป
เอาจานอะไร
ลุงยุให้ลุงนะ วันเกิดยุ อวยพรให้ยุหน่อย อวยพรให้หน่อยอวยพรให้หน่อย
เดี๋ยวใจเย็นก็ก็อายุเรียนเก่งๆ
เฮ้ย เก่งๆเลยเก่งๆเลย
แล้วก็ ตาไหลด้วย ลุงอวยพรไม่เป็นขอขอให้ยุเชื่อฟังลุง
ไม่เชื่อหรอก
<laughs> จะไม่เชื่ออีก
เก่งเก่งเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดต่อหน้าคลิปเดี๋ยว ขอให้ยุขอให้ยุเชื่อลุง ลุงไป ลุงไปส่งเออลุงลุงส่งไปโรงเรียนทุกวัน
ไม่ต้องส่งเดินเองได้ค่ะ
โอ้ สองร้อยโล <laughs> แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคนสวัสดีครับดิ
สวัสดีค่ะ
วันเกิดของโยวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ยี่สิบเจ็ด สิบเจ็ด
สิบเจ็ดตุลาอันนี้ก็ยี่ ยี่สิบแล้ว คลิปนี้ยังไม่ได้ลงนะ แค่นี้นะครับ
เสร็จยัง
หลานเอาเค้กมาให้ หลานปวดไม่มีเวลา เวลาวันเกิดเนาะ นี่ก็อะไรเนี่ย คุกกี้ ไม่ต้องรู้หลา แล้วก็ เมื่อกี้ก็กินซุกี้แล้วเนาะ กินซุกี้ไปแล้ว เขายังไม่รู้หรอกว่าวันเกิดเขา เมื่อกี้ก็ถ่ายเขากินซุกี้ไปเนาะ เห็นไหม เมื่อกี้ก็มัดแขนไป สอง สองคนเมื่อกี้ นี่ก็มัดรอบสองอีก ยกมัดรอบสองแล้ว วันเกิดคนจนครับ ครับ